บ่อปลาดุกบ่อนี้ เราเลี้ยงไว้เดือนตอนนี้ก็เข้า ครบสองเดือนครับ สองเดือนกับ
แต่วันที่ละหลายๆ
สอง สองเดือนกับ วันที่ยี่สิบสองวันนี้ที่ยี่สิบเจ็ดครับต้องเลี้ยงอีกเจ็ดวันครับ อีกห้าวัน ดูครับ
เฮ้ย
ไอ้ วิดีโอครับบันทึกครับโอ้โหครับไอ้ไอ้เหลืองครับ ถ่ายที่คนเรียกที่ดูเลยนะครับ ถ้าอยู่ในบ่อนี้เราปล่อยไปที่หกพันตัวนะครับ นี่คือปลาหกพันตัว หาอาหารไม่เจอก็มีครับ มาบ้านที่ไรก็เก็บทิ้งครับเพราะว่ามาหว่านหัวอาหาร ปลาดุกของเรานี่เยอะมากครับ ไม่รู้ว่าจะไปขายยังไงครับมันไม่ใช่มีตัวเดียวหรอกครับปลาดุกตัวใหญ่มีอยู่หลายตัวครับตัวที่ไม่เหลืองมากก็มีนะหัวโคโลอยู่นี่ครับ ตัวที่เหลืองเลยก็มี
แม่ขายแบบว่านยังขายดีเลยได้สามโลกว่า
นะ
ที่เอาไป
ในสามโลเอง มันเป็นอะไรกินเนี่ย
ขายหมดเลย
มีคนต้องการอีกไหม
มี
คนกินปลาครับเป็นคนที่ฉลาดนะครับหมอบอกครับ กินเป็ดกินไก่เนี่ยโรคเกาต์ครับ ถ้ากินปลากินได้เยอะเท่าไหร่ก็ดีครับหมอก็ว่าอย่างนี้ครับ อย่าเถียงหมอเลยครับหมอเรียนมา เราจึงหันมาใส่ใจสุขภาพครับเลี้ยงเพื่อบริโภคนะครับ ถ้ามีคนเอาเงินมาแลกเราก็ให้ครับ เราไม่ได้ทำไว้ขายหรอกครับ
ผมว่ามันเบิดทุงอะดิ
อืม ต้องซื้อมาให้มาอยู่ครับ
โอ้ยพอแล้วข่อยอยากเบิ่ง
เบิ้งยัง
อยากเบิ่งปลา
นี่
อ๋อขี้เกียจถ่าย พอปิด